สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชิกกอกนะคะ เราก็มานะคะ ต่อยมะม่วงกัน นะคะ หน้าร้านปูนะคะ ขอมะม่วงหน่อยนะคะ ของคุณอะไรนะ ของคุณ
แอม
คุณแหม่มนะคะ ขอมะม่วงหน่อยนะคะ คุณแหม่ม อันนี้คือพูดกับป้าเพียรแล้วนะคะ ว่าป้าเพียรบอก ป้าเพียรบานอนบอกว่าของคุณแหม่มนะคะ แล้วก็เลยมาเอาเลย คุณแหม่มบอกคุณป้าเพียรบอกว่าเอาเลย ก็เลยมา
ได้แล้วจ้าม่วง มะม่วงดกๆเลย
ได้แล้วใช่ไหมมะม่วงดกๆไปแล้วมะม่วงดกๆเอามินน้อยมะม่วงจ้ามะม่วงมะม่วงดกๆมินน้อยพูด
ไหน
มะม่วงดกๆค่ะ
มะม่วงดกๆค่ะ
เราจะเอาไปขายหรือเอามากินเอง
เอามากินลูกเอามากิน
เนี่ยย่าเยอะแยะตรงเนี้ยต่อตรง
ไม่เอาไปขายหรอ
เนี่ย เนี่ยต่อ นี่ไม่ร่วงด้วยเมียเราเป็นพวงพวงเลยปะ ฮะหนูอยากหนูอะหนูใส่ไม่ได้หรอกอ้าว ใส่ไม่ถึง
หนูหนูจะเอาทุกอย่างช่วยเราทุกอย่าง
อืม นู่น นะ
เดี๋ยวหลีกนะหลีกนะหลีกนะมินหลีกก่อนมิน
ได้เลยหลีกมาหลีกมาหลีกมาเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาไปทางโน้นทางโน้น
เดี๋ยวทิ้งมาแล้ว มันไม่มามาหลีกแล้วนี่ยังโดน เอาอีกเอาหืมมันมันมันทุกอย่างเลยนะ
เออมันจะช่วยเราทุกอย่างนั่นแหละมันช่วยหมดทุกอย่างนั่นแหละ โอ้ยไปได้ไม่รู้ไปเอาแค่นี้แหละไป
ว้าว เนี่ยลูกสุกๆเนี่ยหนูจะสอยได้เยอะไม่น้อยมันแย่งไม้
ถูกไหม ไหนมิน
เอาเลยเอา
โอ้ย ได้ไหมมิน ได้ไหมเอามาให้แม่ได้ไหมน่ะ
เขา เขาอยากมีส่วนร่วม เนี่ยมันนี่มาเอาตรงนี้ อย่า
โอ้ตรงนี้เยอะมากเลย
อย่าอย่าไปโดนสายไฟ
น้องจะเก็บมะขาม
หืม
แล้วตอนน้องจะเก็บมะขาม
เก็บมะขาม
โอ้ไม่ได้แล้วกลัวโดนสายไฟ
เออกดดูสายฟ้าเอาแค่นี้แหละปะ มีน้อยเก็บใส่รถแล้ว ขอถุงยางหน่อยนะคะ ของร้านขอถุงยางหน่อยนะคะ
พบเจอแล้วกันบ่อยากอยากจบไปใจ
นี่นะคะอันนี้เราสอยไม่โดนดินเลยค่ะมันจะไม่ช้ำ
ให้ใจ นั่น จงมา จบเข้าได้จันในเด้อ สาตีเอาอย่าพบเจอแล้วกันบ่อยากอยากจ
นี่ก็ประมาณนี้มะม่วงยังไม่หมดนะคะเยอะมาก
บ
ไปไกล
เยอะ
ใจแน่น
นี่ก็ประมาณนี้นะคะ
พูดยังไงนะมิน
ธรรมชาติมาก
สองห้าวไกลกันละเด้อ โอ้ยมิน อ่ะลุกมาลุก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 คนเก่งลุกคนเก่งลุกเออ
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลย
เก่งจะตายไม่เป็นไร
เอามาเอามะม่วงใส่รถแล้ว
เนี่ยย่าทางเนี้ยไปทางนี้เนี่ยเยอะ
เร็วเร็วใส่มะม่วงเร็ว
เนี่ยย่ากระแทกเอาเอา นั่น
เก็บใส่ถุง
เก็บใส่เลยใส่ถุงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เราไม่
ตรงไหน มามาใส่มามาใส่มะม่วงแล้ว มาใส่มะม่วงเลยลูก
นี่ป้าที่บ้านซอยมันไม่ต้องหล่นเห็นไหมมันไม่ช้ำ
อืม เมน เอารถมาใส่มะม่วงแล้ว
โอ้เดี๋ยวที่กำลังสอย
อย่าพึ่ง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 เอาไปเดี๋ยวเออปล่อย
นี่ลูกๆนี้ยังไม่หมด
มานี่เอามานี่เอามาใส่นี่เอามาใส่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมึง เดี๋ยวมาให้ไม่ต้องเอามาหรอกลูกเอารถมาก่อนเอารถมาใส่เลย อ่าใส่เลย ได้ไหมนี่ ต้องเราต้องมัดปากถุงก่อน
คนขับ
เราต้องมัดปากถุงก่อนนี่ ถ้าไม่มัดปากถุงมันจะไม่ใส่ได้ โอ้ย ไปไปแล้ว อ่าไปแล้ว
ไป
<laughs> ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวย่าชุก ไป ไปตามขี้งัวเขาเลยนะ อ่ะ
ยายชีจับหน่อย
<laughs> อ่ะจับเลยไป ไปทางโน้น ไปไป
ไอ้มีช่างมาแล้ว
ขึ้นทางขึ้นถนน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวรถมารถมาลูกรถมาอย่าเพิ่ง
ทุกคน
รถมาอย่าเพิ่ง
ทุกคนไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
เดี๋ยวรถมาเรานี่แหละดูตะมัดตะเรือ ไป
โอ้ย
ไปไปมานี่
ขับซิ่งทำไมตอนนี้มันใช่วันขับซิ่ง
ไป ไปแล้วว่างไปเลยเออ ว่างแล้วมิน ไปเข้ามา เอาเข้าได้ไหมนี่ เอาไปนู่นเลยไปนู่นนู่นนู่นไปนู่นไปนู่นนู่นไปนู่น
เพิ่งเห็นก่อนตอนนี้
อืม เออมันก็สลาดเลยมันก็ลง พอกลัวมันอันนี้เด้ อืมกลัวล้มมันก็ต้องลงแล้วก็เอาลงแล้วก็เดินไปอีกสลาดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ ที่นาด้วยผู้ชม นี่ป้าไทยบ้าน ถ้าเราอ้าว ไปแล้ว อ้าวป้าไทยบ้านวิ่งไหม วิ่งตามมินน้อยเอาทันไหม เอาเอาทันไหมทันไหมทันมินน้อยไหมเนี่ย ว้ามินน้อยได้ที่หนึ่ง มินน้อยได้ที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม ค่ะก็คลิปนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจ ให้ย่าอชิกกกอกด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้คนเฝ้านาด้วยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะไปกับมินน้อยอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง เราไปไหนนะคะมิน
ไปเก็บมะม่วง
ไปเก็บมะม่วง ไป
โอ้ชนกันสิ
ให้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 ชี้ขึ้นได้ไหมนี่รถน้อยๆนี่
ไม่ได้
ทำไมคะ
มันจะพัง
อัง มันรับน้ำหนักได้กิโลนะนี่
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งรอก่อนรอชี้ก่อน รอชี้ก่อน อย่าเพิ่ง มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดไว้ก่อน ไป ไปเลย
ฉันจะขับบนถนน
ดูงัวไปเลี้ยงงัว นี่มานี่มานี่มานี่ มาเลยมาเลยเลยหยุด หยุดก่อนเบรกเบรกเบรก เบรกพอในรถมาแล้วนะ
จอดไว้ตรง
ได้ไหมนี่เบรกเบรกได้ไหมนะเบรกได้ไหมนะรถนะเบรกเบรกได้ไหมนะ
เดี๋ยวจะลง
นะจักรยานนะเบรกได้ไหม เบรกเบรกเบรก
ยาชียาจับ
มันกลัวมันล้ม มันนี่มันไหลมาในถนนมันไม่เป็นถ้าย่าจับไว้ให้ เออ โอเค ถึงแล้ว ต้นมะม่วง
ถ้าพี่เดี๋ยวน้องจะกลับมาเล่นก่อน
คุณคุณ
ยาชีเร็ว
ไปเพอนั่นน่ะ ไปปู้เพอ
โอ้ประเทศ
<laughs> เออ
ยาชี
จ๋า
คุยกับใคร
คุยกับเพื่อนบ้าน
ท่านบ้านมาจากที่ไหน
มาจากบ้านจำปา
จำปาไหน
จำปานี่แหละบ้านนี่แหละเดินไปอีกนี่แหละบ้านจำปาที่เขาเลี้ยงงัวนั่นแหละ อืมเขาเลี้ยงงัวแหละรอป้าไทยบ้านมา
แต่ไม่ชอบเล่นกับงัวเพราะว่ามันงัวพี่เลียวก็มี
งัวใครนะ
ยาชีระวังมือ
มดที่ไหน มดอยู่ไหน เดี๋ยวนะ เปิดมะม่วงรอป้าไทยบ้านก่อน ป้าฝนตก ฝนตกแรง พี่น้องเอ้ยฝนตกแห้ง
ถ้าคิดดูนี่มันเก่าแล้ว ถ้าคิดดูนี่มันเก่าแล้ว
ของของเขา เล่นได้เล่นได้แล้วก็เรากลับไปแล้วก็เอาไว้ให้เขา เราก็
เอา
เอาอย่าเอามาที่ถุง เดี๋ยวไปหาถุงให้ป้าที่บ้านเอาถุงมาใส่
หาจนเจอ โหสนุกจังเลย
โอ้เล่นได้
อืออีอา
บายบาย ปวดฟันอยู่ ปวดฟันตัวเอง
ชี เดี๋ยว
รู้
ไป จำปาดงแล้วนะอ่ะ ต้องเก็บงาน ละอี ละอีต้องยิเต้ ยาชี
เออ
ได้หรือยังเนี่ยน้ำยากลับแล้ว
ได้แล้วนะได้แล้วหาถุงมาใส่ปะ
อืมอืม
หาถุงมาใส่เร็ว
อืม
หาถุงมาใส่ โอ้ ถุงมาใส่เร็ว ให้ป้าที่บ้านเอามาลูกป้าที่บ้านเอาถุงมา
อ้าวทำไมไม่บอกมาให้รู้ว่า เอาที่ไหนพ่อจ้ะ
ได้อยู่ขอน้ำเขา ขอน้ำเขาได้ ถ่ายใหม่ก่อน
หืม
ถ่ายใหม่ก่อน
ทำไม
มันไม่